เพื่อนๆ วันนี้เราจะมา paint หิน ถามน้องก่อนว่าอยากได้สีอะไรเพื่อนๆ หนูไม่เอาสีเขียวกับสีส้มนะคะพี่ เอาสีน้ำเงินค่ะ จัดไปครับ เขย่าเขย่าแล้วกดไปบนหัวน้องเพื่อนๆ สีจะค่อยๆไหลออกมา สีสดทึบแสงแห้งไว แปลงร่างวันนี้ใช้ปากกา marker สีอะคริลิกเรเนซองส์เพื่อนๆ เป็น non-toxic ไม่มีกลิ่น วาดแต่งของในบ้านให้สดใสได้เพื่อนๆ ทาเสร็จน้องๆแห้งไวมาก พร้อมออกเที่ยวแล้วเพื่อนๆ แต่เพิ่งตื่นยังไม่มีหน้า เติมหน้าก่อนเพื่อนๆ เป็นวันหยุดทุกคนจะอารมณ์ดี มีแต่รอยยิ้มกุ้มกิ่มอยู่ในใจเพื่อนๆ วันหยุดเราชอบนอนอยู่บ้านเพื่อนๆ ออกไปตลาดซื้อของกิน ฟังเพลงเล่นเกมดูทีวี ดูคลิป TikTok แต่วันนี้พาน้องมาเที่ยว เที่ยวคอนเสิร์ต เป็นร็อกคอนเสิร์ตเพื่อนๆ ชอบฟังเพลงร็อก แต่เพลงรักอาจจะยังนะเพื่อนๆ สีนี้ระบายบนกระดาษและแจ่มมากเพื่อนๆ เขียนลื่นสีสดเหมือนปริ้นออกมาเลยเพื่อนๆ ระบายแผ่นเล็กๆ ไปเคลือบทำที่รองแก้วได้เพื่อนๆ ปากกา marker อะคริลิกเรเนซองส์สีสดสม่ำเสมอคุมง่าย ทึบแสงแห้งไวกันน้ำได้เพื่อนๆ หัวปากกาไนลอนคุณภาพสูง เขียนได้เพลินๆ ฟินๆ เพราะไม่มีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นเพื่อนๆ วาดได้หลายพื้นผิว แก้วเซรามิก กระดาษไม้ผ้า ให้อยู่ทนก็เคลือบเพิ่มได้เลยเพื่อนๆ ตกแต่งของแล้วชีวิตสดใสขึ้นเลยเพื่อนๆ มีทั้งเซตสีทั่วไปและเซตสีพาสเทลให้เลือก ลองใช้ปากกา marker อะคริลิกเรเนซองส์นะเพื่อนๆ